สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางเพจ Official เนี่ยเขามีประกาศ Update กิจกรรมใหม่ วันที่ 1 เดือน 4 ด้วยเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดนะครับมีอะไรบ้างนะ ก็มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อ๋อใช่ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา Update กิจกรรมใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดถึง checklist นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก่อน patch ใหม่ที่กำลังจะเข้าในวันอังคารนี้นะครับก็ดีเลยครับ ประกาศ Update กิจกรรมวันที่ 1 เดือน 4 นะครับ <laughs> เอาจริงดูรูปนี้ <laughs> พอจะเดาได้เลยนะ ว่ามันเป็นกิจกรรมประมาณไหนนะครับ แจ้งกำหนดการปิดปรับปรุงนะครับ ไหนดูซิมีอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยว อันนี้คืออะไร Meliodas นะครับ ต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับ เพิ่มผลงานใหม่ วิธีหลอกเครื่องจับโกหก คืออะไรอ่ะอันเนี้ย <laughs> ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มสติกเกอร์ในฟอรัมนะครับ โดยเราจะสามารถใช้สติกเกอร์เหล่านี้นะครับ ได้จนถึงวันที่ 7 เดือน 4 นะครับ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ใครที่เล่นฟอรัมเนี่ยก็ไปใช้กันได้นะ ซึ่งผมเนี่ยแทบไม่เคยได้ใช้เลยนะครับฟอรัมนะ ซึ่งสติกเกอร์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น art เหล่า 7 บาปนะครับของวันเมษาโกหกนะ แล้วก็แพ็กเกจใหม่ครับ แพ็กเกจฉลอง April Fool Day อะไรเนี่ยอเวจีแดนสุขาวดี ร่วมกับสัตว์พื้นเมืองนรกนะครับ limit การซื้อซื้อได้บัญชีละ1ครั้ง เดี๋ยว <laughs> ราคา 100,000 what อะไรเนี่ย <laughs> ข้อควรระวังไม่สามารถปฏิเสธการทำรายงานได้ แม้อยู่ภายใน 7 วันหลังจากซื้อแพ็กเกจพูดง่ายๆก็คือยกเลิกชำระไม่ได้ทุกกรณีนะครับ ผู้เยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็สามารถซื้อได้ แม้ไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาจำหน่ายแพ็กเกจนี้จะไม่วางจำหน่ายอีกครั้งในภายหลังนะครับ เป็นแพ็กเกจ limited ด้วยนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ครับสงคราม Final Boss Meliodas Big Boom นะครับ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ จนถึงวันที่ 2 นะ ก็คือ 1 วัน limit การเล่นแบบไม่จำกัดกำหนดการมอบรางวัลอันดับสงคราม Final Boss นะครับ เวลาคำนวณอันดับวันที่ 1 ฮะ <laughs> เดี๋ยว คืออะไรเนี่ย <laughs> เวลามันเหลื่อมกันหรือเปล่า Final Boss Meliodas Big Boom นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ โอ้โห ระดับพลังต่อสู้นะครับ 777 เลขสวยซะด้วย มีปฏิญาณชี้ชะตา เอฟเฟกต์ buff อะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะทำมา <laughs> เป็นเมษาโกหกนะ Update ขำๆนะครับ ต่อมามอบโค้ดคูปอง ขออภัยที่เราโกหกท่านนะครับ อันนี้ดูมีทรง แต่มันจะโกหกเราหรือเปล่า ระยะเวลาตั้งแต่บ่าย2นะครับ วันที่ 1 ก็ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยคือได้แล้วนะ จนถึงวันที่ 8 นะครับ เดือน 4 ก็คือ 1 สัปดาห์พอดีนะครับ ก็รายละเอียดโค้ดนะครับ DRAWER เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมลองกรอกให้ดูเลยแล้วกัน ก็วิธีกรอกโค้ดนะครับ มาเราดูพร้อมๆกันเลย กดไปที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ข้างใต้นะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ถ้าเกิดตอนจบมันไม่ได้เนี่ยผมก็จะไม่โพสต์นะครับ อันนี้ก็กรอกเลขรหัส ID เรานะครับ ซึ่งวิธีเช็คเนี่ยก็ไปที่ข้อมูลผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลย Netmarble ID นะครับ เพื่อนๆก็กรอกเข้าไป แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ Enter Coupon DRAWER แล้วกด Confirm ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูกันว่าจะได้อะไร แล้วก็จะมี Pop up Confirm นะครับ ว่าจะเอารางวัลที่เซิร์ฟเวอร์เอเชียแน่ใจใช่ไหมก็ confirm ครับ โอเค <laughs> โอเคครับ ได้รางวัลเป็น Hero Enchant Potion 1 ขวดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูล Update ของวันนี้นะ โอ้โห บอกเลยปั่นใช้ได้ เอาจริงของรางวัลเนี่ย อย่างน้อยผมแบบคิดในใจอะเพชรแบบ 5 เม็ด10 เม็ดเนี่ยต้องมาแล้ว ก็ปีนี้เนี่ย <laughs> ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเมษาโกหกนะสำหรับข่าวสาร Update จบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เพื่อนๆต้อง checklist นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างก่อนที่ patch ใหม่จะเข้านะครับ แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือตู้ Gacha เพื่อนๆสำหรับตู้ Gacha น้องเมเกอร์ด้านะครับยังไม่หมดเพื่อนๆน้องเมเกอร์ด้าเนี่ยยังอยู่นะตู้นี้เพราะว่ามันอยู่ 2 สัปดาห์นะครับแต่ตู้ที่จะหมดเนี่ยก็คือนี่เลย
記憶が戻ったので、これからは
Holy War Festival นะครับมาเอลครับ
私の使命を果たします。
สำหรับใครที่ต้องการมาเอลนะครับแล้วก็เหล่าตัวละคร Fest ในตู้นะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับก่อนที่ตู้มันจะจากไปนะ ซึ่งเอาจริงผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคลียร์กันเสร็จแล้วล่ะแต่อาจจะมีเพื่อนๆนะครับที่เปิดยังไม่ครบการันตีแล้วต้องการเปิดให้ครบการันตีนะครับอย่าลืมไปเปิดให้ครบกันด้วยนะเพราะถ้ามันพลาดเนี่ย mileage ที่สะสมมานี่คือเสียฟรีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไปเช็คกันด้วยนะ แน่นอนว่ารวมไปถึงแพ็กเกจต่างๆนะครับของ Festival เนี่ยก็จะหมดอายุเหมือนกันนะ ก็ใครที่เล็งๆแพ็คไหนนะครับไปจัดกันไว้ก่อนได้นะ โดยเฉพาะใครที่ต้องการแพ็คเพชรแบบคุ้มค่านะครับ อยากจะดองไว้เปิดตู้ใหม่ อยากจะดองไว้เปิดตู้ collabo เนี่ย อันนี้เพื่อนๆ2แพ็คนี้นี่คุ้มที่สุดแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะจัดทิ้งไว้เหมือนกันนะครับสำหรับ2แพ็คนี้นะ ต่อมาหอคอยโซกาเลสครับ กิจกรรมต่อสู้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมีเพียงแค่ 1 อันนะครับ อย่าลืมไปทำ achievement เคลียร์กันด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะได้เพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดนะครับ และสุดท้ายครับ เพิ่มรางวัลการันตีสงครามสัตว์อสูรชั้น 3 นะครับ มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเหมือนกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังฟาร์มบอสนก บอสกวางแล้วก็บอสหมาอยู่นะครับ ก็เร่งนะเสาร์อาทิตย์นี้ ปั่นได้นี่ควรจะรีบปั่นเลยนะครับ เพราะว่าคูณรางวัลการันตี 2 เท่าเนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆ แน่นอนนะ และสุดท้ายสำหรับเซตอุปกรณ์น้อง Roxy นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเตรียมเซตให้น้องก่อน เวลาที่น้องเข้าวันอังคารเนี่ยจะได้มีชุดเตรียมพร้อมใช้นะครับ ผมก็แนะนำ2เซต เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตโจมตี crit damage นะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ ก็สามารถหาเตรียมไว้ก่อนได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶた。